ยิงเลยยิงเลยถ้าเกิดได้มุมยิงอะเอ้ยมันยังเปิด พี วี พี อยู่บ้างน่ะ
เปิด
ชนไหมนะมองไม่เห็นเลยเห็นแต่ใบเรือ มา
ไม่โดนหรอพี่ ต้องเราต้องเราต้องออกจากเขตนี้ไว้พี่ไม่งั้นไม่งั้นเราจะยิงไม่ค่อยโดนไว้พี่เพราะมันมีหินเยอะ
เฮ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลยกลัวชนนะ โอเคกระแสลมเริ่มได้แล้ว
มันมาให้ได้ไหม เราต้องขโมยใบเรือมันมาให้ได้ไหมพี่ มันเป็นโจรสลัดยิ่งใหญ่เลย
ปีนั่นไงจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวผม
ประกับขวาจะได้อยู่
ถ้าถึงระยะถ้าถึงระยะผมจะผมจะยิงสลิงติดกับติดติดกับ เรือมันไม่ผมก็สามารถยิงยิงแล้วก็ขโมยสมบัติแม่งมาได้
แล้วเพื่อนเราเอาแล้วเพื่อน แล้วเพื่อนเราตกเรือไปน่ะ ตอนนี้เหลือสองคนแล้ว
นะเพื่อนเราตกเรือเหรอ
เออตกเรือไปตั้งนานแล้วเพิ่งเห็น
เอ้า เอ้าตกเรือเหรอ แล้วมันก็มีแม่แล้วมันก็มีไอ้นั่นมามั้ง นางเงือกนางเงือกเดี๋ยวมันก็มา
มันอยู่ไหนแล้วน่ะ อ๋ออยู่ทางซ้ายใช่ไหม โอเค
มันหยุดเรือว่ะพี่มันไม่ใช่มันทำไมเรือมันช้าลงวะ ผมรู้สึกว่าเรือมันช้าลงว่ะ
ใช่ที่ช้าจะหยุดช้าใช่ไหม
มันเริ่มช้าแล้วว่ะ เพราะว่ามันอยากมันหงุดหงิดอยากอยากโดนยิงว่ะพี่ ข้างในมีสมบัติว่ะพี่เราเราไม่เอาเนาะเราจะฆ่าแม่งแล้วก็เอาสมบัติรวบสองเลย
เออจะฆ่าไหม
จะฆ่ามัน คือกระหายเลือด
โอ้มันหนีอย่างเดียวเลยวะ
เออมันหนีอย่างเดียวเลยอะไรเนี่ย
กระสุนปืนใหญ่เราเยอะไหม กระสุนปืนใหญ่เราเยอะไหม
ตัง กระสุนปืนใหญ่เราเหรอ
เขายิงตอดมันนะถ้าเยอะอะ กี่นัด
เออ เรามี หกสิบนัดได้
ใช่เหรอหกสิบนัดเหรออืมอืมงั้นก็ยิงตอดมันก็ได้
ไม่รู้ว่ารวมทั้งหมดรวมทั้งหมดมั้ง เดี๋ยวผมนับก่อน
นั่นยิง จะถึงแล้วเนี่ยระวังนะพระขับขวาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปยิงปืนใหญ่เลยเตรียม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 ปืนใหญ่คนหนึ่งปืนใหญ่คนหนึ่ง
ห้าห้าสิบห้าสิบกว่านัดห้าสิบกว่านัดถ้ารวมทั้งหมดห้าสิบกว่านัด
ปืนใหญ่คนหนึ่งปืนใหญ่คนหนึ่ง โอเค
ปืนใหญ่เหรอ เฮ้ยผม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 ได้ supply ว่ะ
ใช่เลย
supply แม่งไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไม่ง ไม่มีสมบัติด้วย
ว่านะ มันมันมีสมมันมีสมบัติอันใหญ่มันมีสมบัติอันใหญ่
ใช่ใช่ ใครเหยียบซ้ายหน่อยเหยียบซ้ายหน่อย โอเคเหยียบขวาเลยขวาเลยขวาเลย อุ้ยโดนธงโดนธง
ต้องทำให้มันไม่ไม่สามารถใช้ธงได้
เหยียบขวาเลยขวาเลย ไปขวายาวเลยขวายาวเลย
ปุ๊บ เฮ้ยมันยิงสวนว่ะ
อืมขวาเลยขวาเลย
ผมผมกระสุนปืนผมเอามาแค่นี้หมด
ใครบังคับเรือวะเนี่ยมีคนบังคับเรือเอ้าไม่มีคนบังคับเรือ
กระสุนปืนผมหมด ไม่มีคนมาขับเรือเหรอแล้วมัน
นั่นไม่มีคนบังคับเรือแล้วไอ้นั่นมันไปทำไมวะเนี่ย มันไปบังคับแทนพี่ใหญ่เนี่ย ไม่เห็นมันบังคับอยู่เลยฮะ ชนแล้วเราอะ
เฮ้ยเพื่อนไอ้นี่ไม่งจะชนแล้ว
ไป เออก็ไอ้นี่มันไม่ยอมบังคับเรือมันไปบังคับเรือแทนพี่เหรอฮะ เอาทำไมพี่ตกเรือวะเนี่ย เอาทำไมพี่กดเดินไม่ได้
พี่ไหมพี่ เอาพี่พี่กดเดินไม่ได้เหรอ
เออทำไมตัวมันบั๊กอะ
เป็นบั๊กแล้วเว้ยพี่แต่แต่ผมยังเห็นแต่ผมยังเห็นที่เรืออยู่เลย
โอเคได้ละ แม่งบั๊กบ่อยเลย บางครั้งก็หยิบของไม่ได้
ผมไม่เคยเจอบั๊กในเกมนี้เลยอะ ผมเคยเจอแต่บั๊กผมผมกระโดดลงมาจาก จากเหวแล้วผมไม่เก็บ
อ่ะคาเคนแม่งโคตรซวยเลยเจอคาเคน
<laughs> อีกเฮ้ยหรือว่ามันมีสมบัติแดงวะ
ทำไมมันเจอคาเคนง่ายจัง
เฮ้ยเราเราไปแจมคาเคนได้ไหม
ถ้าถ้าเกิดว่าเราไปตรงคาเคนแล้วเราจะตายไหม
แม่งได้แม่งได้สมบัติเยอะนะเว้ย
ถ้าเราไปตรงคาเคนเราจะตายไหม
เออ ไม่ตายเว้ยพี่เราเราต้องสู้กับแม่งคาเคนอ่ะเราต้องสู้กับคาเคนเว้ย
<laughs> แล้วมันสู้ได้เหรอ
ผมยิงช่วยแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหนีปะ
ไม่หนีไปพี่
แล้วทำไมเรือเราหยุดอ่ะ
หรอพี่พี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายเหรอ พี่ไม่ลูกผู้ชายว่ะ
ไม่
อย่าพี่ไม่ไม่ลูกผู้ชายเลย
เราต้องฆ่าไอ้นั่นก่อนดิ
เออเราต้องฆ่านั่นก่อนไม่ใช่เหรอไม่ใช่คาเคน
แล้วทำไมเรือเราหยุดวะ
เออรอรอรอให้แม่งโดนคาเคนจมดีกว่า
แล้วทำไมเรือเราหยุดอ่ะ เออทำไมเรือเราหยุด
เรือเราหยุดเหรอ
เออเนี่ย
เรือเรือเราแค่ช้าลงพี่เรือเราแค่ช้าลงมันไม่ได้หยุด
โอเคแล้วก็เอาคาแล้วก็เอาคาเคนเลยเอาคาเคนเลย ไอ้นั่นไอ้นั่นสงสัยจมแล้ว เอาคาเคนคาเคนเลยคาเคนไม่ต้องไปเอาไอ้นั่นละ
ไอ้คาเคนมันเล่นเราแล้วว่ะ
น่าต้องเอาคาเคนไม่ต้องเอาไอ้นั่นละ
มันจะเล่นเราแล้วว่ะ คาเคนมันจะเล่นเราแล้วว่ะ
เอาไอ้คาเคน
โดนไอ้เหี้ยโดน
เอาไอ้คาเคนเอาคาเคน
เอาคาเคนเฮ้ยจังหวะนี้โดนแน่ๆพี่จังหวะนี้โดนโดนโดน ไม่โดนไม่โดนไม่รู้ละ
โอเคมันหนีไปละเอาคาเคนก่อนนะ โอ้ลม
หนีเหรอ
เรือโคตรช้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยคาเคนไม่ดอกไม่ดอกไม่ดอกของ
ใช่เหรอ ไปเอาเลยไปเอาเลย
เออ
เรือเราช้าอยู่ด้วยไปเอาเลย
เอาไปเอาเหรอ พี่แม่งดอกของอย่างเยอะ แม่งดอกเนื้อเนื้อด้วย
เลยนั่นยังไม่จมอีกอะไม่โดนคาเคนรัดแม่งแม่งไม่จม
นี่ทอดสมอเร็วทอดสมอเร็ว
เอาเลยเอาจริงเลย
ตบตบคาเคนเลยนะเว้ยเหี้ยโคตรเทพอ่ะ
<laughs> แม่ง แม่งคุ้มกับค่าไอ้นั่นอีกนะ
เออ ไม่คุ้มกับค่าไม่คุ้มกับค่าเมกาโลดอนอีกไม่ได้เยอะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาของขึ้นมาหมดยัง เตรียมตัวไปต่อนะ
เฮ้ยมันโดมันโดนคาเคนมัด มัดเรือว่ะ
ไม่ ไม่ไม่หนีเราไปเจอคาเคน อะไรมันจะซวยขนาดนั้น
สวยมากเลยเพื่อนอะ ไม่เอากระสุนก่อน
เอาไม่
โชคดีมากเลยนะเว้ย
ไม่ต้องไปยิงคาเคนช่วยมันนะ
เราถือว่าโชคดีมากเลยนะเว้ย
ไม่ไม่ต้องไปยิงคาเคนช่วยมันแม่งตายเลย แม่ง
เออให้ไม่ตายอ่ะ
แม่งเปิดธง พี วี พี มัน
ไม่เอาธงกากๆมาเลยอ่ะ
เอ้ยมาช่วยถอนสมอหน่อย
นี่ผมผมอยากลองยิงกระสุนพิเศษใส่คาเคนว่ะ
ช่วยถอนสมอกัน เป้าหมายเราคือตามไปนั่น เพิ่งเคยเห็นคาเคนนั่นแหละจะเล่นมา
โอเคคาเคนมันตายแล้ว
งั้นเราก็ต้องตามไปนั่นต่อ ออกมามึงอะ
คาเคนตาย ของดอก
แม่งเมื่อกี้จะบังคับเรือ
ของดอกอย่างเยอะ ที่ของดอกแม่งอย่างเยอะอะ
แล้วแล้วอยู่ไหน
เสียดายว่ะ อยากได้
เก็บมายัง
อะไรพี่
ไอของคาเคนอะ
ของคาเคนเหรอเราเก็บมาแล้วอ่ะมันเป็นเกาะมันเป็นถ้วยกากๆอ่ะ
อืม ไอ้นั่นแม่งรอดเฉยเลย
กับเนื้อคาเคนอีกนิดหน่อย ไม่เจอคาเคนโคตรซวยเลยอ่ะ
ตัวแม่ง
เราตามเราเราจะตามแม่งไหมอ่ะ
ตามดิ เป้าหมายเราคือนั่น
อืม เฮ้ยผมว่าเรือแม่งจะจมแล้วว่ะ
ใช่เลยงั้นก็ต้องต่อต่อต่อมันตอดมัน
เฮ้ยเรือแม่งจมเอาเรือแม่งจม
ยิงต่อ ยิงยิงยิงตอดมันแต่มันอันนั้นกู้เรือมา
แต่แต่เรือแม่งจะจมแม่งแม่งจมถึงไอ้นั่นแล้วนะเว้ย
ไปปืนปืนใหญ่คนนึงดิปืนใหญ่คนนึงดิ
เออเอาปืนใหญ่ก่อน นักแม่นปืน
แม่งทั้งบังคับเรือทั้งยิงปืนใหญ่ เราก็จะขับวนมาอยู่อย่างนี้แหละ ยิงสูง
ผมเอากระสุนธรรมดาก่อนผมผมเอาแต่กระสุนพิเศษ เหี้ย กระสุนธรรมดาผมว่ากระสุนธรรมดามันแรงกว่า
โอ้โดนคง
และโดนง่ายกว่าด้วย เราต้องเอาธงมันมาให้ได้
ใช่ เฮ้ยชนชนชนเอ้ยติดติดเชื่อมเชื่อมเชื่อม เชื่อมเรือเชื่อมเรือเชื่อมยัง เอาอะไรวะเนี่ย
มันไม่ได้หรอกพี่เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไปแม่สีม่วงหน่อยอยากได้
เราไม่
เอ้า ออกออกทำไมวะ
ยิง
ปึ๊บ
เอ้าไม่มีกระสุน
เหี้ยแล้ว
เรือเราช้ามาก น่าจะตามมันจนจะได้เนี่ยแหละ
เราช้าว่ะพี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กำลัง
เราต้องเราต้องเราต้องไปให้ได้เว้ย
กำลังเลี้ยว เรือเราเลี้ยวยากอะเรือมันเลี้ยวง่าย
ต้องข้ามไปให้ได้ เออเรือเรือมันเล็ก
เอ้ยดูน้ำในเรือเราด้วยน้ำในเรือเราจะท่วมเหมือนละ เฮ้ย
เฮ้ยจะจะท่วมแล้วเหรอ
เรือเราก็เรือเรา เรือเราก็จะจมเหมือนกันเมื่อกี้มันขึ้นไปชั้นสอง
เรือจะล่มแล้วเหรอ
แล้วเรือมันกินไปไหนอะ
เรือจะล่มแล้ว
โอเคโอเค
พี่พี่มาช่วยวิทย์หน่อยผมผมจะผมจะต่อ
โอเคโอเค
เรือไม่แม่งสองรูเลย
มัน
มารีบวิทย์มารีบวิทย์ผมผมจะตอบผมจะตอบ
ว่า ว่าแล้วทำไมเรือช้า แล้วเรือมันกินไปไหนอะ
พี่มารีบวิทย์น้ำเร็ว
โอเคโอเคไปนึงอะ เดี๋ยวทำให้เรือมันตรงก่อน ได้ไหม
เรือมันมีน้ำหนัก
ว่าแล้วทำไมมันช้า
เออ ผมวิทย์น้ำเอง
โอเคพี่ขับตามมัน
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเราเล่นแบบโคตรสามัคคีเลยว่ะ
ไม่ได้อะ
ผมเคยได้
ไม่เปิด
achievement ผมเคยได้ achievement อะไรวะ achievement เอ่อฆ่าฆ่าบอสตัวสุดท้ายอ่ะ ผมไปกับคนฝรั่งโคตรนานเลยฆ่าเป็นชั่วโมง
มันเปิดตรง พี วี พี แต่ไม่สู้
นี่อะไรวะ มันไม่เปิด พี พี แต่มันไม่สู้อะไรวะโคตรกากเลย แล้วไม่มีสมบัติเยอะมากผมเห็นแสงประกาย
อืมพี่เห็น งั้นต้องเอามาให้ได้ โอ้โหแล้วแม่งอยู่อย่างไกลบังคับ
ไม่ยังไม่ได้ขายตอนที่ตอนที่มันจะเข้าไปขายอ่ะตอนที่มันจะเข้าไปขายเราเราอ่ะไปขาย
น้องบังคับไอ้ใบเรือหน่อย บังคับใบเรือให้ตามลมนะ
เราอาจจะไปจบ ต่อโอเคโอเค มันเข้าไปเลยให้ตรงลมใช่ไหม
อืม ถ้าเกิดมันจะขายของเราก็ไปสู้มันตรงนั้นเลย
เออ ตอนมันจะขายของเราไปสู้มัน
ไม่ให้มันขายไอ้เกาะข้างหน้าที่ใช่ไอ้เกาะข้างหน้าใช่ที่ขายของไหม
ใช่
ใช่เหรอ
มันมันเป็นที่ขายของมันจะขายของ
โอเคงั้นเราก็ขับตามมัน
มันจะขายของก็จะเราไปสู้มัน
<laughs> นั่นไงมันจอดละเตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวเลยปืนใหญ่ปืนใหญ่เลย
ตัวเลยเต็มตัวเลย แกพลาดแล้วล่ะแกจอก มันพลาดแล้วพี่มันพลาดแล้ว
ในเรือใน ในเรือนั้นมีกี่คนนะ
ผมรู้สึกว่ามันจะรีบขายให้เร็วที่สุดอะ
งั้นเราก็ถอนสมอไหมเดี๋ยวค่อยถอนสมอแล้วก็ได้ยิงแบบสบายเลย โอเคแล้วแม่งแล้วแม่ง
ขอเลยพี่
เดี๋ยวไปนึงไปนึง โอเคถอนละ
เฮ้ยเฮ้ย จังหวะพอดีว่ะ
ไม่ปะ อุ้ยเฮียเอ้าทำไมเป็นงี้วะเนี่ย
ใช่ละใช่ละ
เอ้ยทางซ้ายซ้ายได้อยู่ทางซ้ายได้อยู่
ใช่ละเฮ้ยได้ว่ะได้ปะได้ปะวะได้เว้ยได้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 
โอเคฝั่งน้องยิงเลยฝั่งน้องยิงเลยเดี๋ยวพี่ไปไปบนไปบนเรือมันเอาเฮียตก เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปบนเรือมัน
พี่เอาสมบัติในเรือมาเลย
โอเค แม่งจะขายของเหรอน้องยิงไปเลยให้เรือมันจมไปเลย
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยมันไอคนเดิมมันกลับมาแล้วว่ะ
ไอคนเดิมไหนคนที่ระเบิดเรือเหรอ
ไม่ใช่ไอคนที่เพิ่งออกเมื่อกี้เนี้ย ก็ออกจากเรือเราไปเมื่อกี้เนี้ย
โอ้ยเรือมันจะจมโอ้ยเรือมันจะจมละไหนว่าสมบัติมันอะ
เราเรารอเรารอให้เรือมันจมก่อนเลยพี่
เฮ้ยมันไปขายของแล้ว <laughs> มันไปขายของแล้วไม่รีบไปขายเลย เออเอาเรือมาเรือมันไม่จมเลยแม่งมัน
เฮ้ยฆ่ามันไปฆ่ามันพี่ไปฆ่ามัน
แม่งไปขายของมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่เลยแม่งขายของโคตรไวอะ
ผมจะระเบิดเรือมัน
รีบวิ่งไปขายของ มันไม่ขายไวขนาดนั้นหรอกมั้ง
เฮ้ยผมผมขอไปเอาไฟมันก่อนผมโคตรชอบไฟมันเลย
เอาได้เหรอ
อ้าวไม่นะไฟแม่งจมเรือแม่งจมไปแล้ว
ดูดิในเรือมันมีของไหม แม่งรีบลงไปขายเลย
เออ มันอาจจะซ่อนของไว้ก็ได้
เดี๋ยว
เฮ้ยแต่เรือแม่งเท่ดีว่ะ
เดี๋ยวของมันก็ drop ขึ้นไม่ใช่เหรอ
ผมโคตรชอบเรือแม่งเลยว่ะ
เดี๋ยวของมันก็ drop ขึ้นใช่ไหม
ชอบเรือแม่งว่ะพี่
เออ เอาแล้วทำไมพี่ลงไปไม่ได้เนี่ย
ไอ้วะ เอา เอาหายไปแล้ว เอา
แล้วทำไมมีนางเงือกอะ
มันจะทำมาทั้งหมดสูญเปล่างั้นหรือ
อ้าวแล้วใครระเบิดเรือเราเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยนั่น ไอ้แม่งไอ้ไอ้คนที่เข้ามาเมื่อกี้เนี้ย
อืม
เฮ้ยมันเอาคุณสมบัติเราไปแล้ว
อ๋อไอ้นั่นนี่ว่ามันเข้ามาเรือเรา อ๋อแสดงว่าไอ้นั่นมันฆ่าไอ้นี่ที่มันระเบิดไฟมันฆ่าไอ้นี่
จริง
ตามมันตามมัน มันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วมันถือของอยู่อะ
เฮ้ย
พี่ยิงโดนหนึ่งนัดพี่ยิงโดนหนึ่งนัด
เออมันสู้เราไม่ได้มันสู้เราไม่ได้
พี่ยิงโดนมาหนึ่งนัด
เออพี่พี่ผมไม่มีกระสุนว่ะพี่ผมมีแต่ดาบ
มาโจรโจรสลัดเขาใช้ดาบ <laughs> ไอ้ยคนโจรสลัดเขาใช้ปืน <laughs>
ผมไม่มีกระสุนเลย ฆ่าไงโง่
ตายแล้วมันตายแล้ว
ไปไปขายของกันพี่ไปขายของขายของละ
เออไปไปขายของ แม่งยังว่าอยู่หายไปไหนแม่งมาขโมยบนเรือเรา
<laughs> เกลียนเลย
เลยนั่นมันทำอะไรวะเนี่ย
เออ
แล้วเรือเราไหม้ไหมนะอ๋อมันดับแล้ว
ไปช่างแม่งช่างช่างแม่งเถอะพี่ ช่างเรือแม่งเถอะพี่เดี๋ยวเราค่อยไปฆ่าตัวตายก็ได้
มัน มันจุดไฟไอโอไอ้นั่นออกขึ้นมามันเออ มันเออจุดไฟฆ่าไอ้นั่นอ่ะ มันมาขโมยสมบัติเรือเรา
เออ ดีนะที่เรือเรามีแค่สมบัติแค่ชิ้นเดียว
เออ ขายยัง
ขายแล้วพี่ขายแล้ว
ถ้ามีเงินพี่เห็นเพิ่ม
ทำ quest ไหมพี่ ทำ quest ไหม
ได้ได้
ทำ quest นี้เลยดีกว่าคุณสมบัติ
โอ้ยคุณสมบัติเหรอ
เออคุณสมบัติ ผมขอซื้อ quest โอเคไปไปทำ quest กัน
เอ้าไม่ตัวกับพี่ค้างเลยวะเนี่ย
หมั่นไส้อะพูดมากเลยอะ ไปเร็วไปที่เรือไอ้นั่นมันควรจะซ่อมเรือให้เราอยู่ ไม่มันก็ทำลายเรือเพิ่ม ตัวนี้
มัน ไอ้มันมันมันน่าจะซ่อมมันน่าจะซ่อม
เออได้พี่พี่พี่เดี๋ยวผม
มันจะซ่อมหรือมันจะทำลายวะเนี่ย
พี่ ผมผมติดหินผมติดหินวะพี่ ไม่นะ เฮ้ยเรือแม่งไหม้เลย ไม่นะเรือแม่งไหม้เลยอะ เร็วพี่รีบเอาน้ำไปดับไฟ
เรือครับชั้นล่างเหรอ โอ้
โอเค ปึ๊บ
อุ้ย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 เอ้ยมันไอ้นั่นมันกลับมาฆ่าพี่ไอ้นั่นมันคนไอ้นั่นมันคนทำ
อะไรวะ
ไอ้นั่นน่ะที่มันเออขายสมสมบัติเราอะ ที่มันจะขายสมบัติเราอะ
เฮ้ยไม่นะเฮ้ยมันมันมันควรที่จะ
เห็นไหมเห็นไหม แม่งแค้นจัดเลย
มันตายมันโอเคกูฆ่ามันตายแล้ว
โอเค
ไม่นะพี่ได้พี่ไม่ได้
สวย เออ
มา